สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง
เบา
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ระเบิด Official ครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วมาจ่อซองมาอีหล่ะเซ็กเศร้าเช็คใจ เนี่ยคือได้ยินเสียงเสียงเอินคู่คู่เว้ย ไปแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี กำลัง อ่ามาหาอีหล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกำลังสิขึ้นเซ็กซาวแล้วกำลังขึ้นมาถามข่าวถามข่าวพี่น้องแล้ว อายะแล้วนะฮาน ชมฟรี
โอเคครับ โอเคครับ เปิดครับ
ฮอด เล่นอีสานบ้านเฮาก็เริ่มเป็นอากาศสิเด้อพี่น้อง
เบสครับ
ลมว่อยๆเย็นจ่อยๆแล้ว
คีย์บอร์ดครับ
จะได้มื้อนี้ก็อายะครับพี่น้องแต่งหน้าตะเวนก่อนนะ
สองครับ
ไปขึ้นฟ้อนหวานๆก่อนมื้อนี้
จานบาร์ครับ
บ่ได้ฟ้อนหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยคันมือ
คน
อยากไปยิ้มหวานๆฟ้อนอ่อนๆหวานๆให้พี่น้องได้เบิ่งล่ะ ออกฉากแรกครับอีหล่านี่ล่ะ
เครื่องเป่าครับ จานใจโอเคครับ
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง
เทนเนอร์โอเค
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทำการแสดงอยู่บ้านแวงใต้นะครับตำบลหนองแวงนะครับอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์
ทรอมโบนโอเค
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องอยู่ไกลหรืออยู่ไกลมาได้กะมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หลามารอเช็คซาวด์แล้วนะครับ มุมเก่ามุมเดิมนี่แหละครับพี่น้อง
ทด
อาการใช้ขึ้นมาตั้งหานี่ต้องมีหยังแน่ๆเลย ว่าเป็นสิมามีเพลงบ่ สิมามีเพลงกับลูกสาวบ่อาการ
เหลือจานเรียนจานเรียนจานไพจิตร
มิกแล้วก็ขึ้นฉากให้น้ำเด้อ มามีเพลงแล้วก็ขึ้นฉากให้น้ำเด้อ
จานไพจิตรโอเคครับ
มารอเช็คซาวด์ครับพี่น้องร้อยละเช็คซาวด์
เหลือจานเรียน
เนื้อ
ใกล้เวลาแล้วพี่น้อง
ไม่ได้ร้องมาสองปีแล้ว ตั้งแต่เรานอนขึ้นไลฟ์ไม่ได้รถตู้อยู่นั่น
เช็คซาวด์เช็คใจ
อ่ะมาพี่มอสปล่อยไป อยู่ใส่ล่ะ
ต่อไปเป็นคิวเป็นเป็นคิวคนผู้ให้ร้อง
ฮะ
ฟ้าโถ
ขันจะสั่นไหนอุ้งอิงลองก้อนสันวังสัน พอกันใช่บาดิ เมื่อนี้พอสารสิทธิ์พอพอพอได้ผู้ให้
เอาอีหลาเช็คบัตร
<laughs> เอาอุ้งอิงเพลงอะไรลูก
รอฝัน
พี่น้องอยู่ภายในบ้านมาเด้อตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
อะไรวะ
ออกโอ้ออกหน่อยไปเลย
<laughs>
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนายกมดด้วยนะครับวันนี้เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักนะครับท่านนายกมดมดพร้อมด้วยพี่น้องญาติพี่น้องนะครับหาเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อมวลซึนตั้งแต่เมื่อเว้นนี้นะครับศิลปินมากมายผู้ใดแน่ละอุ้งอิงเฮ้าศิลปินกับงานเพลงนี้งานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ
ท่านได้ลองอยู่พ่อ หนุ่มตาดำดำก่อนฮุดมสามจบกศนภาพจำถึงหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่มีหอบกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ใส่สุดเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวงหอบเอาความฝันรับจอบอยู่หลังห้านเมืองฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวงเห็นดีใจผมยืนงงพอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางก่อนลังสาบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เห็นบ่พี่น้องมาแล้วได้ยินเสียงอีหล่าอายะแล้วพี่น้องหน้าฮ้าน
หอบเอาความฝัน นั่งจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจที่ของยืนงง ของหัวหน้าวงและของวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำว่าลองได้บ่ บอกไปเพราะไว้จุดพอแต่ว่าบ่เป็นลางก่อนลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเตรียมก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา จากลมสักลูกเป้า เชิญเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
สวดสวดครับพี่น้องอีหลาเช็คเศร้าเรียวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเด้อมาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องครับ รอทุกๆกำลังใจนะครับเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักดีพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ